เปิดโฉมหน้า ห้า ดาวยิงฝีเท้าแจ่มที่อยู่ในข่ายที่ลิเวอร์พูลอาจพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมในกรณีที่ต้องเสียดาร์วิน นูนเญซออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยสู้ดีนักกับลิเวอร์พูลโดยมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ที่ย่ำแย่ในช่วงหลังโดยเฉพาะการยิงไปชนเสาชนคานอยู่บ่อยครั้ง และส่งผลต่อความมั่นใจในการเล่นจนโดนสื่อและแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนักหน่วง นอกจากนี้นูนเญซเพิ่งตกเป็นประเด็นร้อนจากการที่ลบภาพเกี่ยวกับลิเวอร์พูลออกจาก account อินสตาแกรมของตัวเองจนเกือบหมด โดยหลายคนตั้งประเด็นว่ามันอาจจะมีสาเหตุมาจากการที่เขาโดนกองเชียร์ลิเวอร์พูลบางคนใช้คำตำหนิแบบรุนแรงรวมถึงมีการพาดพิงครอบครัวของเจ้าตัวด้วย จากเหตุดังกล่าวนั้นอาจเป็นสิ่งที่ทำให้อนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ของเจ้าตัวดูไม่แน่นอนมากขึ้น ซึ่งตอนนี้เขาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาที่พร้อมกระชากตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน และนี่คือ ห้า ดาวยิงที่ลิเวอร์พูลควรพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมแทนในซีซั่นหน้า ห้า ฌอง ฟิลลิป มาเตต้า คริสตัลพาเลส นับตั้งแต่ที่ดาวยิงเลือดน้ำหอมย้ายมาจากไมล์ศูนย์ห้าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นี่คือซีซั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเจ้าตัวในสีเสื้อของคริสตัลพาเลสหลังกระซวกไปแล้ว สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีก นอกจากการจบสกอร์ที่เฉียบคมแล้วดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปียังมีรูปร่างที่สูงใหญ่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร แต่ก็ยังมีทั้งความเร็วและทักษะในการพาบอลหลบคู่แข่งเข้าไปจบสกอร์เองได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเจ้าตัวไม่ได้เป็นกองหน้าที่ยืนปักหลักรอเพื่อนร่วมทีมป้อนให้เพียงอย่างเดียว สี่ วิคตอร์ เกียวเคเลส สปอร์ติ้งลิสบอน หัวหอกชาวสวีดิชกลายเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรป หลังโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในซีซั่นนี้จากการตะบันไป สี่สิบเอ็ด ประตูจากทุกรายการ และด้วยคุณภาพระดับนี้ทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีดูจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่เข้ามาเป็นความหวังคนใหม่ของหงส์แดงในยุคผลัดใบ ซึ่งเจ้าตัวมีค่าตัวไม่สูงจนเกินไปและเคยมีประสบการณ์เล่นบนเกาะอังกฤษมาแล้วด้วย สาม โอลลี่ วัตกิน แอสตันวิลล่า กองหน้าทีมชาติอังกฤษพิสูจน์ฝีเท้าให้เห็นแล้วว่าเขาคือหนึ่งในกองหน้าหัวแถวในพรีเมียร์ลีก หลังทำผลงานได้สุดยอดกับแอสตันวิลล่าโดยเฉพาะในซีซั่นนี้ที่เขากระซวกไป ยี่สิบเจ็ด ประตูจากทุกรายการ จากผลงานดังกล่าวนั้นทำให้อาจถึงเวลาแล้วที่วัตกินจะตัดสินใจย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าเพื่อลุ้นประสบความสำเร็จ และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลอยู่ในข่ายที่นักเตะมีโอกาสเลือกย้ายไปร่วมทีมแต่หงส์แดงอาจต้องยอมจ่ายค่าตัวมหาศาลให้กับทัพสิงห์ผงาด สอง หลุยส์ โอเพนด้า แอร์เบไลซิก แอร์เบไลซิกยอมทุ่มเงินสถิติสโมสรดึงตัวหัวหอกทีมชาติเบลเยียมมาจากลอง ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแทนเม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าด้วยการยิงไป ยี่สิบสี่ ประตูในบุนเดสลีกาเป็นดาวซัลโวอันดับ สาม ต่อจากเซรูกิรัสซี่และแฮร์รี่เคนเท่านั้น ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ กะรัตมีทีเด็ดอยู่ที่ความเร็วและการจบสกอร์ที่เฉียบคมจึงทำให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกน่าสนใจสำหรับลิเวอร์พูล หนึ่ง วิกเตอร์ โอซิมเฮน นาโปลี ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียจะอยู่กับนาโปลีเป็นซีซั่นสุดท้ายค่อนข้างแน่แล้ว หลังจากเคยเป็นส่วนสำคัญพาต้นสังกัดคว้าแชมป์สกูเดโต้ได้ในฤดูกาลก่อนและแม้ว่าตัวเลขการทำประตูในซีซั่นนี้ของเขาจะลดลงแต่ก็ยังเป็นกองหน้าที่สร้างความอันตรายได้เสมอเมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษ โอซิมเฮนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำทั่วยุโรป ซึ่งทำให้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ลิเวอร์พูลจะแย่งตัวมาได้ เว้นแต่ว่าจะยอมทุ่มเงินมหาศาลตามที่ทัพอซูร่าต้องการ แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอน